นึกถึงเขาไงเข้าใจปะแต่เราก็นึกถึงทุกคนไง
อ๋อเป็นงั้นไป พูดจริงๆนะหน้ากากนี่เขารู้แล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะ มึงเช็คที่อะไรมึงเช็คเวย์เหรอจ้าน้องตอนเย็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นั่งเช็คเวย์อะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ผมกินเวย์เป็นผงอ่ะ
อ๋อ
เย้ได้ผมมันได้ปืนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงซื้อกูดิตั้มเอาดิซื้อกูดิ
โอ้โหเงินไม่มี
กูดิ เฮ้ยโหจานโคฮีไม่อยู่
หาข้าวกินก่อนดีกว่า
เฮ้ยนี่วงนี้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  สวัสดีครับ ขอ
อุ้ย
ข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยเสียงพี่เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่เลขอะไร
1059ครับ
2,500ฮะ
ขอบคุณนะครับ เลขอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับล้อเล่น
ขอบคุณนะครับ
ล้อเล่นเดี๋ยวจริง เขาขำแบบ
แบบปลอมอะปลอมอะปลอมอะ
อันเนี้ย เออ
ปลอมอะปลอมอะพวกเฟกอะเสแสร้งอะ เสแสร้งอะ
ไอ้สิ
โอ้ย
พอใช้เสียงอย่างนี้เขาก็ไม่
ทำไมเขาต้องดึงส่งวะถามจริง
อะไรอะเขาแบบอีอะถ้าเกิดมองหน้าโอซีอยู่ได้แบบ
เออ
อะไรนะอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบแนวนี้เหรอ
เออไอ้เหี้ย
นี่ถ้าไปอีเลียวนี่ลั่นเลยนี่
เออ
แบบวิ่งมุงเข้ามาเต็มอ่ะเหมือนดง
เฮ้ยใกล้จับแล้วนี่หว่าใช่13 นาทีจะจับฉลากแล้วฮะ
ใช่ใช่
มึงส่งลิงก์มาให้กูด้วยนะในดิสอะ
ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยอยากแบบมาถึงแบบไดมอนด์เฮเจอด้วยอย่างเงี้ยนะ
รีบตกเลยเหรออ๋อ
ไม่
มึงกะไม่เอาที่หนึ่งเลยนะ
ไม่ก็คือเอออย่าเลยอย่าเจอเขาเลยให้เขาไปเจอกับใครต่อใครเถอะ ถ้าฟ้าฝนมีจริงนะอยากให้เขาไปเจอกับไอเนี่ย SMD อ่ะ พี่ผมพูดจริงนะเราเช็คไม่ได้เราใส่ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งพี่ชาย
รอครูดาวรอครูดาวรอครูดาว
นี่เก็บงานถ้าเกิดเราจะนี่เราต้องเปลี่ยนชุดนะเนี่ย
ไม่เราไม่ได้งานไง
มีหัวใจพิเศษทงเอาไว้ให้คุณพิเศษ
เพื่อเรายืนทำอะไรที่แลนด์วะฮะยืนแบบ
ยืนเท่ไง
ยืน talk business เหรอ
ยืน
เย้
ยืนดอกไว้เนี่ย
ธุรกิจเยอะเนาะเฮีย
วันนี้ซ่อมไฟ กี่กล่องดีนะ
เอากี่กล่องดีแน่ซ่อมไฟกี่กล่องดีแน่เนี่ยซ่อมไฟกี่กล่องดีแน่
คนโคตรน้อยอะ ส่วน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวครับ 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 โลครับ โล เฮ้ย
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
โลเรามาคุยหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะพูดว่า
เรามาคุยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับว่าไงครับ
ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะนอนเฉย
ว่างนะครับ
ๆว่างครับว่าง
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยูมิค่ะ
รู้จักผมไหมครับ
ไม่รู้จักครับใครชื่ออะไรครับ
ชื่อตามครับ
อะไรนะ
ชื่อตามครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อตามครับ
ชื่อตั้มเหรอ
ใช่ครับ
ตั้ม นามสกุลอะไร
<laughs> ขอโทษทีนะครับหมูผมมันเกี่ยวเสียงดังนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรครับอร่อยเลยดิ
น้ำพริกเจ้านี้อร่อยจัดแม่
อันนี้เป็นโจรเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมมาจากไหนครับเพราะว่าผมมึงก็มามึงมาครับ
อ๋อมากับพ่อเหรอ
ใช่ครับ
พ่อชื่ออะไร
โอ้ยครับ
นี่คือพ่อเหรอ
แม่แม่เอาไปกินหน่อยแม่มาเอาไปกินอร่อย
อะไรนะครับ อะไรครับ
ตั้มพูดอะไรอ่ะ ตั้มเป็นโจรเหรอ
ไม่ใช่โจรครับคุณทำอะไรครับเนี่ยเราไม่มี
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงพูดให้รู้เรื่องหน่อยดิกูฟังยังไม่รู้เรื่องเลยพูดให้รู้เรื่องเลยกูฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดรู้เรื่องพูดลีลีหน่อย
สวัสดีครับ
พวกลีลีหน่อยตั้ม
โอ้ยูมิเหรอครับชื่อยูมิใช่ไหมอ่ะ
ได้แล้วครับชื่อยูมิ
มีแฟนหรือยัง
ผมไม่มีครับ
มีคนคุยหรือเปล่า
นี่ไงคุยกับคนอยู่
อ๋อให้
หรือว่าไม่ใช่คน
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
คุยกี่คนครับ
ไม่ก็คุยกันอยู่นี่ไง
เอ้าหนุ่มๆมีคุยกี่คนครับ
ยืนคุยกันอยู่ ไม่มีค่ะไม่มีไม่ค่อย
โกหก
ไม่ค่อยชอบคุยกับ
ครับ
ไหนขอดูโทรศัพท์หน่อยดิ
แลกโทรศัพท์กันไหมครับ
ได้ยังไงอะครับ
เลขอะไรครับ
1258ครับ
1059ครับ ขอบคุณครับ เลิกกันดูนะครับผมไม่มีอะไรครับ
เฮ้ย เรารู้ชื่อพ่อตั้มด้วย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้ม ใช่ไหมพ่อชื่อตั้มใช่ไหม
ชื่ออันนี้ชื่ออาจารย์โกฮีครับ
My name is Kohi.
Yeah.
โออีเหรอ โออะไรนะ
โคฮี
อ๋อ
อะไรนะครับชื่ออะไรเหรอครับ
โอ้มีหลายเสียงด้วยดิ
เราว่านายควรคุยเสียงดีๆกับเขาได้เลย
เสียงเหมือนโจรเลยครับ
ไม่มีแฟนหรอครับ
ไม่มีครับ
โสดมานานแล้วครับ
ไอ้นี่แม่งถามไม่มีแฟนแต่แรกมันมึงหิวด้วยวะ
ชัวร์ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่หรอกครับอันนี้มีแฟนหรือเปล่า
ไม่มีครับ อยู่แก๊งอะไรครับ โอเวอร์หรอ
ใช่ครับอยู่โอเวอร์
โหดไหมครับ
ไม่โหดเลยครับ
เขาบอกว่าโอเวอร์ดุมากเลยเหรอครับ
ไม่ดุครับไม่ดุ
โอเวอร์ดุแล้วคุณดุไหมครับ
ไม่ดุครับ
ไม่ดุแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คืออะไร
มิกกี้เมา
มิสกามิสกี้
ขอโทษทีครับ
ชื่ออะไรนะ
ออกครับชื่อตั้มครับ
ตั้ม อะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะหาจีบสาวเหรอ
ไม่ใช่ครับมาหาผู้โชคดี
ใครเป็นผู้โชคดี
เรียกอะไรครับผู้โชคดีเจอแล้ว
1258ครับ
อ้าวเป็นอะไรครับ
โอ้ย ใครทำอะไรอ่ะ
เป็นอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรนะ
ผมโดนยิงครับพี่
ใครยิงครับ
ไม่รู้ว่ามันมีมือปืนมีนายปะเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้อยู่กันเต็มเลย น่าจัวน่าจัวจังเลยอ่ะ
น่ากลัวหรอก ไม่มีอะไรเลย
มานานหรือยังครับ
เออเพิ่งมาเองครับยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
โอ้พอๆกันเลย
ใช่หรอเพิ่งเข้าเมืองมาหรอ
ใช่ครับ
แต่มีรถแล้วนะ
ขโมยมาครับ
รวยจังอะ เอ้ยเป็นโจรจริงนี่
คือเจอที่เลเบลครับ
คือมันสามารถขึ้นแล้วเอามาได้เลยเหรอ
ถ้าเขาไม่รู้อะ
อ๋อถ้าเขาไม่ล็อกมันก็คือรถของเราถูกไหม
ใช่ครับ มีข้าวกินไหมครับ
มีหนึ่งกล่องครับ
ขอกินข้าวหน่อยได้ไหม
ได้กระเป๋าอะไร
1059ครับ
โอ๊ย มันไม่มัน ขอโทษค่ะมันเผลอกินนะคะ
เขาแกล้งลูกพี่เขาแกล้งพี่อ่ะ
โทษทีครับมันเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ไปซื้อให้เอาไหม
ได้ครับ
เพื่อนไม่มีหรอมีข้าวให้เพื่อนหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วอ่ะเหลืออันเดียวอ่ะกินไปแล้วอ่ะ
ไปซื้อข้าวกันไหม
ซื้อข้าวที่ไหนครับ
ที่คนขายครับ
ไหนอะซื้อที่ไหนอ่ะ
ไปครับไป
ไอดีเดี๋ยวซื้อให้
ไป Let's go
อะไรเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่ไปหรอ
ไอ้ไม่กินข้าวหรอกนี่นะ ได้เลยครับได้ครับรับทราบ
ขโมยแล้ว
รับทราบ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
รับทราบ รับทราบ
เดี๋ยวกลับมา
รับทราบรับทราบ
เดี๋ยวกลับมา
อันนี้ไม่ ไปซื้อข้าวใช่ไหมไม่ได้เอาเราไปข้าว
อ้า
เอ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
จอดไปวะ
ขอโทษครับ
โอเคน้องชาย